สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับพวกเราในรายการทำกินเองใน อี พี ที่สองครับวันนี้ก็แขกรับเชิญคนต่อไปของเรานะครับก็คือน้อง
เจมส์
อ่าถูกต้องวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
เอ่อ
เกิดทำไมเกิดทำไม
เอาเอ่อยำครับยำ
หยิกหยิกทำไม
ยำอะไร
อะไรอ่ะยำ
ยำยำยำไก่ยอครับ
ยำอะไร
อ่า
ไก่ยออะไร
ไข่แดงครับ
เออ
เออ
เออไข่แดงนะครับ แล้วก็
โชว์โชว์ด้วยโชว์ด้วยเออมีมีนะเรามีนะไข่แดงอ่า
แล้ว เออมีแล้วก็มีใบสะระนังนะครับเออไม่ใช่สะระแหน่ครับ
สั่นแล้ว
แล้วก็ผักชีฝรั่งนะครับพริกหนูแดงนะครับพริกขี้หนูแดงเออแล้วก็ไก่ยอนะครับที่สำคัญนะครับ
เออ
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 แล้วก็หอมแดงนะครับ
อ่า
แล้วก็
มะนาวปรุงรส
มะนาวนะครับผม
เออ
นี่นะครับส่วนประกอบครับ
วางนี่ก็ได้เดี๋ยวไม่มีเนี่ยแล้วที่ขาดไม่ได้เลยครับ
คืออะไร
ปิดปิดไปด้วยปิดด้วย
ปลาแดกนะครับปลาแดกนี่ครับ
ต้อง ปิดปิดโลโก้ด้วยอ่า
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวก่อนนะเขา
ปิดด้วยเออ
อ๋อ
ไม่ใช่สปอนเซอร์แล้วเขาไม่ใช่
นะครับ
ต้องเข้า
สปอนเซอร์
ปลาแดกนะครับ
แล้วต้องเข้าแล้วปลาแดกต้องเข้าแล้ว
เออใช่ครับเออต้องเข้านะครับ
อ้าววิธีการทำอันดับแรกเลยทำอะไรบ้าง คือผมมีเครื่องให้แต่ว่าคุณจะทำไงก็แล้วแต่คุณแต่ต้องออกมาเป็นยำอ่ะ
อ๋อ เอาเราต้อง
เออ
หั่นก่อนนะครับหั่นไก่ก่อนนะครับ ไก่ยอนะครับ
อ่ะหั่น
หันมาหัวนะมึงหันกลางนะ
นี่นะครับนี่นะครับวิธีการใช้มีดนะครับตรงนี้ครับ
นี่
มึงเอาเป็นกลมๆงี้เลยเหรอ
อ๋อ
แล้วไม่ไม่แกะเปลือกก่อนเหรอจะได้หั่น
อ๋อต้องเก็บเปลือกก่อน
แล้วทำไมไม่หั่นครึ่งท่อนก่อนแล้วค่อยผ่ากลางอ่ะ
อ๋อขอโทษที
มึงเอาสั้นๆดีกว่ามึงหันไม่เป็นนะ
เออแค่นั้นจะได้ผ่าง่ายๆเลย
เออ เข้ารอยเดิมไปเออ
รอยเดิมนะรอยเดิม
เออสึกผ่าครึ่ง
นั่น
กูชอบ
เลย
น่ะตะ
ซ้ำรอยว่ะขอโทษที
เอ้ยเออทีเนี้ยเอารวมกันเอาประกบเป็นก้อนเหมือนเดิมเออทีเนี้ยมันจะได้เป็นชิ้นเอ
ไม่ชอบอ่ะเราต้องหั่นแบบ
เออเอาดิเอาดิเอาดิ
อ เอาแต่น้องเอาที่น้องชอบเลยน้อง
โอพีซะหน่อย
ถามเรื่องการเล่นหน่อยว่าตอนนี้ อยู่ในทีมเล่นในตำแหน่งอะไรครับ
อ่าตำแหน่ง sniper ครับ
แค่นี้
ยากว่ะ
ตำแหน่ง sniper เนี่ยมีความสำคัญอะไรในทีมไหนลองบอกให้น้องๆรู้ด้วย
อ๋อ อ่าตัวพลิกเกมครับอืม
ไง
เฮ้ย ใช่เหรอวะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่เหรอตัวพี่เกมเลยเหรอ
ใช่ครับ
คือไม่ไม่แบบว่าไม่ cover เพื่อนแบบช่วย
อ๋อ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 
ช่วยเพื่อนแบบยิงอะไรอย่างนี้เลย
ใช่ครับต่อ damage ครับเขาเรียก
อ่าโอเคเรื่องเกมมันไปแล้วแฟนอ่ะตอนนี้มีแฟนไหม
อ๋อแฟนเหรอแฟนไม่มีครับมีแต่แม่แม่หวง
ใช่เหรอ
ใช่หรือเปล่า
ไม่มีแฟนจริงอ่ะ
อ๋อมีมี
มีใช่ไหม
เออ
แฟนชื่ออะไรแฟนชื่ออะไร
เอา
ฮะ
เกมนะพูดทีเกม
ไม่ต้องรู้ดีกว่าไม่ต้องรู้ดีกว่า
<laughs> ทำไมอ่ะทำไมเราปิดบังอ่ะ
เฮ้ย คนที่บ้านดูอยู่เขาจะคิดยังไง
เออเออ
อ๋อ ได้ได้ชื่อชื่อปีใหม่ครับ
ไม่ใช่น้องเนยเหรอ
โหน้องเนยไหนอีกอะ
ไม่คืนนั้นที่ที่คุยเห็นเรียกเนยเนยอยู่วะ
ฮะเนยไหนวะ
เห็นเรียกเนยเนย
คนนั้นใคร
คนนั้นใครน้อง
เออน้องใครวะเนยคนไหนวะ
เออไหนน้องสวย
อืม
เออ
โคตรเก่งเลย
เออ
ผมก็เห็นมาคนเดียว
เอ้ยแล้วก็อันเนี้ยคือเราผ่าปุ๊บเนี่ยเห็นจุกปะรูดได้เลยดึง
มึงอย่าไปเชื่อพูดไม่ออก
กูรอ
มึงเคยทำหมูยอเหรอ
อุ้ย
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยยังไม่ตายไม่ตาย
ไอ้เหี้ยแม่งยังไม่ตายเชื้อโรคโดดหนีไปแล้ว
นี่เวลาตกไปพยาธิมันแบบเล็กมากเลยใช่ป่ะเหมือนเราเวลาเดินอยู่กระถางต้นไม้ตกใส่หัว
อืม ทำไม
เหมือนกันหลบปะล่ะกระถางต้นไม้ตกใส่หัวมึงหลบปะ
หลบดิ
เออเนี่ยตกลงไปมันก็หลบเหมือนกันเมื่อกี้
เออ
อ๋ออ๋อ
มันตกใจอยู่ยังไม่ทันวิ่งมาก่อหรอก
อ๋ออ๋อ แล้วถ้ามันมองไม่เห็นนะ
เมื่อกี้กูเก็บไว้ด้วยมันหลบ
แล้วมันมองไม่เห็นนะ
มันก็โดนทับตายไงมันก็ไม่มีเชื้อโรคเพราะมันตายแล้ว
เออ เออ
อาจจะมีลูกก็ได้ ทำเองกินเอง
ใช่ กินได้ก็
กิน
เออกินไม่ได้ก็
ไม่ต้องกิน
ก็กิน
ก็กินพอไม่เหลืออะไรแล้ว
ทิ้งไม่ได้ ตังค์น้อย
หมด
ไม่อ่ะเรา
เดือนนี้ช็อต
ถ้ามึงทิ้งก็ไม่มีอะไรกินกันแล้ว
เงินในบัญชีเหลือแล้ว
ห้าบาท เงินในตัวไม่เหลือแล้ว
ไอ้พูดเล่นนะครับพูดเล่น
พูดจริงครับพี่แม่ ห้าบาทจริงๆ
อะไรต่อไป
โอเค
จะหั่นอะไรต่อครับ
หอมแดง
เอาหอมแดงก่อนดีกว่า
หอมแดงครับ
ไม่มีถ้วยใส่หอมหั่นยังไงก็ได้
เออหั่นตรงนี้ก่อนนี้
อย่าให้โดนมือ
เออ
หั่นเอา
นะ
เอาตูดออกก่อนเอาหัวออกก่อน
ก่อนเออหั่นเอาก่อนเออ
เออ
แม่สอนมาดีแม่สอนมาดี
เออ นี่แหละทำดีทำดี
นี่เจ้าคุณแม่สอนมาฮะ
เออ
สมัยตอนที่ยังแบบยังหนุ่มๆอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้ก็ดูหนุ่มเหมือนกัน
ถ้าคิดว่าหั่นไม่ได้ก็ปล่อย
เออมึงหั่นเล็กๆไปเลยแบ่งครึ่งเอออย่างงี้ไปเลยนั่นแหละถ้าคิดว่าหั่นไม่ได้แล้วอ่ะ
เออแค่นั้นแหละ ยังไง
กินได้ก็กิน
ยังไงก็ได้อย่าให้โดนมือใช่ไหมลองคิดดูนะถ้านิ้วมึงขาดพอนิ้วมึงขาดมันก็แข่งเกมไม่ได้พอมึงแข่งเกมไม่ได้มึงก็ทำงานไม่ได้พอมึงทำงานไม่ได้มึงก็ต้องกลับไปอยู่บ้านพอกลับไปอยู่บ้านมึงก็โดนเมียบ่นพอเมียมึงบ่นปุ๊บมึงก็จะรำคาญมึงก็จะเลิกกับเมียแล้วมึงก็จะไม่มีชีวิตที่ดีพอไม่มีชีวิตที่ดีทีนี้มึงก็อยู่ข้างถังขยะพอมึงอยู่ข้าง
พูดเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ปุ๊บมึงก็นอน
พูดซะเห็นภาพเลย
เอาหอม อ่าดีหอมแดงหอมขาว
หอม เดี๋ยวก็หอมให้ซะ หอมให้ซะ
ไอ้สัสอย่ามานอนใกล้กูนะ
เอออุ้ย
เฮ้ย
ยังยังยัง
เอา
เ
ยังยัง
เฮ้ยเฮ้ย
บอกแล้วมันหลบมันหลบ
ยังเออมันหลบจริง
ไอ้เชื้อโรคไม่เราแหละน้ำลายมึงเนี่ย
คือเมื่อก่อนผมมีโทรศัพท์โง่ๆเครื่องนึง แล้วก็ มันมีผมไปเปิดเจออะไรนะในในไดร์ผมเปิดเข้าไปดูปุ๊บโหหนังมาเต็มเลย
หนัง
หนังโป๊
ใช่เหรอ
เออมาเต็มเลย
ของใครแล้วมาได้ไง
แต่ในโทรศัพท์พ่อ
บานาโดนพ่อตี
แล้วผมพาไปโรงเรียน
เออเอาไปโรงเรียนด้วย
เออพาไปให้เพื่อนดูเพื่อนเห็นปุ๊บเพื่อนบอกขอส่งส่งให้กูหน่อยส่งบลูทูธกันตอนพักเที่ยงพาไปส่งกันปุ๊บ
เออ เออ
มันก็จะเข้าเรียนนั่นแหละแล้วก็กิ่งมันมีออดกิ่งดังๆให้เข้าเรียน
อืม
แล้วโทรศัพท์ผมอ่ะอยู่ที่เพื่อนเพื่อนมันบลูทูธมันต้องติดกันนะเมื่อก่อนมันเอาติดกันอย่างเดียวเลย
อืม
ใช่ได้ได้
เออติดกันปุ๊บตอนนั้นโทรศัพท์เขาไม่เอามาโรงเรียนมีครูมาเห็นผออ่ะเขาเป็นแกเป็นผอเลยแกก็เดินเดินมาเห็นเพื่อนอ่ะ
อืม
เอาโทรศัพท์เข้ามาด้วยกัน ปุ๊บแล้วก็เก็บแกก็ยึดโทรศัพท์แล้วก็เปิดเข้าไปดู เกมเลยเขาพาพ่อมาโรงเรียน
แล้วเป็นไง
นะ
พ่อบอกว่าไง
พ่อก็ไม่ได้ว่าอะไรอ่ะ
พ่อไม่ได้บอกอาจารย์ว่าของผมเองครับ
พ่อคงจะอายมากเลยเนี่ย แล้วพ่อเห็นขอโทษนะครับ
แซลมอนเราแล่อ่ะไปแล่แซลมอนเลยดิ
ได้แซลมอนเหรอ
เออไปแล่มา
แล้วล็อบสเตอร์อ่ะล็อบสเตอร์ไม่แลกกันเหรอ
เดี๋ยว
ไม่แลกล็อบสเตอร์เหรอ
เราเปิดแล้วนึ่งเอาเลยนึ่งทั้งตัวเราอะ
เงินในตัวไม่เหลือแล้ว
เงินในบัญชีเหลืออยู่ห้าบาทได้ล็อบสเตอร์
มา
แบบนี้เนื้อนะ
อ่ะ เยอะเลยพี่
ลั่นบ้านแน่อะ
เครื่องเราเยอะ
แล้วก็รอมันอุ่นนิดนึง แล้วเราใส่อันนี้เลยก่อนเลยก็ได้เออ
เราจะรู้อุ่นไม่อุ่นเอามือจับ
ตา อ้าว
อย่า
ก่อนว่ามันระดับความหวานอย่าใช้ช้อนชิมใจนิ้วชิม
<laughs> เออ
เออดูว่าระดับความหวานขนาดไหน
อันอยู่อันอยู่
หวานมากปานกลางหรือหวานที่สุดหรือว่าหวานโคตรๆปานกลางนี่หวานระดับไหนหนึ่งถึงสิบ
ปานกลาง ปานกลาง ระดับสาม
สามเหรอ
นี่ปานกลางมึงเหรอ
แสดงว่ายัง <laughs> ปานกลาง ปานกลางมันต้องแบบระดับห้าไม่ใช่เหรอ
อ่า
ใส่ลงก็ใส่เลยไปนู่นมึงกวาดนะกูบอกก่อนเลยมึงไม่กวาดแน่นะ
ไม่เอาเล่นมุกนะ
โอเคเลย
เออยังกินไม่ทันยังกินไม่ทัน
ไหนอ่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ใส่ให้ลง โอ้โหอย่างนี้ใส่ให้ลง
เดี๋ยวค่อยๆเติมปลาร้า
เออโง่จริงเลย
เออ
แล้วก็จิ้มไป
ว่ะพี่
ชิป
ปลาย
ฮะ
จิ้มตักไปปลายช้อนเอา เป็นไงครับน้อง
หืมพูดเกมเลย
เค็ม
โอเค
โอเค
กูบอกให้ยกจานไปใส่
ลายเลย
อ่ะ
คืนนี้ผมช่วยพี่เบิร์ต
อืมแม่ง
ไม่ก็น่าจะแต่มะนาวแหละพี่ก็ไม่ได้นี่เองนั่นน่ะ
เล่นตะบอ
อ่าโอเคโอเค
เปรี้ยวใช่ปะ
สวบ
เฮ้ยได้แล้ว
อ่ะใส่ใส่พก
เฮ้ยจริงเหรอ
โอ้เปิดร้านขายได้เลย
จริงเหรอ
อุ้ยโอพีจัด โอ้ยเป็นไงล่ะ
เฮ้ย
สรุปพริกต้องใส่เพิ่มไหม
ต้องลองชิมมันมันลดโดยรวมอยู่แล้วอะ
เอาจานมาจานมาสองจานสองจาน
น้ำไม่ค่อยมี ทำเยอะ
เอาพี่น้ำ
จืด
อ้าว
อ้าว
เอาละครับวันนี้เสร็จแล้วยำไก่ยอไข่เค็มแดงของเรา
เรามาเริ่มชิมกันเลยดีกว่าว่าแบบรสชาติมันจะแบบ
ให้พี่มากเริ่มก่อนเลย
นี่มันต้องชิมครบๆมีพงมีพริกด้วย
เออเอาไข่แดงด้วยไข่แดงด้วยซีกนึง เข้าปากสักทีเยอะแล้วถือนานทำไมเพื่อ
อืม อร่อย
ไข่แดงอร่อยใช่ไหม
รวมๆอร่อย
ใช่เหรอ
คือแรกๆเหมือนจะเค็มโดดแต่ว่า
ไหน
หวานเปรี้ยวนี่วิ่งแซงตามกันมาเลยลองดูดิเฮ้ยอร่อยเลยใช้ได้เลย
ไหนลองดิ
อืม
นะ
ดีดีดี
นะแบบว่าไม่ได้เผ็ดไม่ได้เผ็ดแบบเวอร์จนเกินไปแล้วนะ
เปิดร้านดีกว่าเราอะ
อืม
โคตรอร่อย
อืมเอาข้าวเปล่า วันนี้ก็ถือว่าดีแล้วก็ไม่ได้แย่เลยแบบ อร่อยนะถือว่าวันนี้อร่อยเลยนะ
ทำขายรวยอ่ะผมบอกแค่นี้แหละ
อืมเกินไป
ผมไม่ค่อยอยากจะอวยหรอก
ก็น้องๆคนไหนที่แบบ
สนใจสั่งซื้อยำนะครับก็ติดต่อมาทาง inbox ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่ วันอื่นเทปหน้า อี พี หน้าเราจะมาทำอะไรก็น้องๆก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ
โอเคครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เอ้ยแต่อร่อย